สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถ suzuki ertiga นะครับ เป็นปี 2019 ตัวนี้เป็นโฉม All New นะครับ เปิดตัวมา 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว GL กับตัว GX นะครับ มีตัวเรียกว่าตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะครับ ราคานี่เรียกว่าโอ้โห แตกตื่นเลยนะฮะ ได้ยินราคามาคือราคาอยู่แค่ 650,000 นะครับ กับ 690,000 รองท็อปเนี่ย 650,000 นะฮะ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ย 690,000 นะครับ คือรถ 7 ที่นั่งนะครับ และได้ราคาเนี้ยคือราคา มันโอ้โหราคาเนี้ยซื้อได้แต่ซิตี้คาร์นะครับ ราคาเนี้ยซื้อได้แต่ซิตี้คาร์เผลอๆซิตี้คาร์บางคันน่ะนู่นเลยฮะ เกือบล้านเลยนะฮะ แต่คันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับ และออปชั่นก็ถือว่าไม่ธรรมดา แต่ซื้อได้ในราคา 650,000 ถึงกับ 690,000 นะครับ ภายนอกนะครับ ภายนอกก็เป็นแบบ 5 ประตูนะครับ ก็มีประตู ฝั่งที่เข้ามาได้เนาะ4ประตูกับประตูด้านท้ายนะครับ ก็เป็น 5 ประตูนะครับ รูปลักษณ์การออกแบบต่างๆนะฮะ Suzuki ก็รู้สึกจะออกมาอยู่4สีเลยนะครับ แต่สีที่แจ่มๆก็เป็นสีแดงเนาะสีแดงก็แจ่มมากนะครับ มาดูทางด้านหน้าของ suzuki ertiga นะครับ ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์แล้วก็ใส่โคมดำด้วยนะครับ ไฟหน้านี่ดูเท่มากนะครับ กระจังหน้าก็เป็นสีดำนะครับแต่งด้วยสีโครเมียมนะครับ มีไฟตัดหมอก ดูสวยงามนะครับ ความสูงก็ไม่สูงมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งแบบครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีครอบครัวใหญ่นะครับ มีลูก 2 คนนะครับ 2 คนผัวเมีย แล้วก็มี พ่อแม่ไปด้วยอะไรประมาณนี้รถอย่างนี้น่าจะเหมาะนะครับ แต่ว่าผมติดใจตรงราคาเขามากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทเนี่ยโหเจ้าอื่นจะสู้ยังไงนะครับ 600,000 กว่าบาทนี่รถเก๋งนะครับ รถเก๋งตัวแบบธรรมดาธรรมดาน่ะได้เท่านั้นเลยนะครับแต่นี่ได้ 7 ที่นั่งเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่ถือว่าสวยมากนะครับ ก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกตกแต่งเป็นสีดำนะครับ กระจังหน้าชั้นบนชั้นล่างนะฮะสีดำหมดเลยนะครับ ตัวลายน้ำลายอะไรก็ถือว่าสวยนะครับ การออกแบบถือว่าสวยนะครับ ปรับ All New ใหม่ ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย แล้วก็เครื่องก็ค่อนข้างใหญ่เลยละฮะ เครื่องนี่ถือว่าใหญ่เลยนะ เพราะใส่มารู้สึกจะเป็นเครื่อง 1,500 นะครับ รู้สึกว่าจะใส่เครื่อง 1,500 มีล้อแม็กมาให้นะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ คือเอาไปตกแต่งอีกเล็กน้อยนะ ผมว่านะ เอาไปใส่อีกเล็กน้อย ใส่ ยกตัวอย่างเช่นพวกแหลกหลังคา ถ้าเกิดใส่แหลกหลังคาเข้าไปเนี่ย โอ้โห รถนี่ ยกขโยงไปทั้งบ้านได้เลยนะครับ รถท่องเที่ยวจะเดินทางไกลจะอะไรนี่สบายเลยนะครับ สำหรับตัว Ertiga เนี่ยก็มีจุดเด่นนะครับจุดเด่นอยู่ค่อนข้างจะหลายจุดมากๆนะฮะอย่างที่ยกตัวอย่างไปอันแรกเนาะก็เป็นตัวราคานะครับตัวราคานี่ เรียกว่า แทบจะหาตัวจับยากเลยนะครับถ้าเทียบตัวราคานะครับออปชั่นภายนอกนะครับการตกแต่งภายนอกนี่ถือว่าก็สวยโดดเด่นดีนะครับถือว่าสวยโดดเด่นดีแต่ว่า ต้องได้บอกนะว่าด้วยราคาของเขานะครับเป็นประมาณนี้ออปชั่นต่างๆนะครับมันก็อาจจะไปไม่ถึงกับสุดนะครับไม่ถึงกับสุดก็มีบางตัวนะครับบางตัวที่อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับอาจจะลดลงมาหน่อยอาจจะไม่ถึงกับสูงปี๊ดสุดๆอะไรประมาณนี้นะยกตัวอย่างก็อย่างพวกเบาะอะไรประมาณนี้เบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับก็จะไม่เป็นเบาะหนังเนาะแต่ถ้าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้นะฮะก็ถือว่าได้ของดีนะแค่เป็นเบาะผ้าเบาะหนังแค่นั้นเองนะฮะ ไฟท้ายโอ้โหไฟท้ายนี่แหมมันเหมือนหลายยี่ห้อมากเลยนะเหมือนหลายยี่ห้อนะครับเป็นไฟท้าย LED แต่ผมว่านะ ผมว่ามันมองจากมุมเนี้ยมันเหมือนกับตัว BMW อ่ะนะครับมันเหมือนตัว BMW นะครับแต่หลายๆท่านก็มองอาจจะเป็นเหมือนพวก CRV ไปนู่นนะฮะแต่ว่าให้มองว่ามันเป็นรถ Suzuki นะครับ นะทางด้านท้ายก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวย เปิดประตูที่5เข้ามาก็เก็บของได้เยอะนะครับ ถ้าที่นั่ง มันจะมีอยู่3แถวนะถ้าที่นั่งแถวที่3เนี่ยเราไม่ได้นั่งก็สามารถพับได้นะครับพับแล้วก็เป็นที่เก็บข้าวเก็บของอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็นั่งกันอยู่ที่แถวที่1กับแถวที่2นะครับก็คือแถวคนขับกับผู้โดยสารส่วนแถวที่3ก็จะเป็นที่นั่งที่6แถวที่7นะครับถ้าไม่มีใครนั่งก็พับเก็บเอาไว้นะครับ ดูทางด้านท้ายก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวทันสมัยนะครับโฉบเฉี่ยวทันสมัยตามสไตล์รถใหม่ๆนะครับรถปี 2019 ก็ต้องออกมาหน้าตาดูดีหน่อยนะครับหน้าตาดูดีหน่อยถึงจะเข้ากับเทรนด์ยุคนี้นะครับ มองทางด้านข้างนะทางด้านข้างก็ แหมมันก็ดูไม่แพ้กับ ยี่ห้ออื่นนะครับก็ดูไม่แพ้ยี่ห้ออื่นนะฮะ เรื่องสีสันเรื่องมาตรฐานการผลิตผมว่าก็ Suzuki ปัจจุบัน เรียกว่าศูนย์บริการก็น่าจะมีเยอะขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยล้อแม็กใส่มาให้สวยนะครับภายในนะฮะมาดูภายในนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับตัวนี้ตกแต่งเป็นสีลายไม้มานะครับ ตกแต่งเป็นสีลายไม้ออปชั่นก็แทบจะมีครบทุกอย่างเท่าที่รถคันนึงจะมีได้นะครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้มีจอทางด้านกลางนะครับ พวงมาลัยมี multifunction นะครับตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะครับ เป็นพวงมาลัยสีดำนะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับหุ้มด้วยหนังสวยงามมากนะครับ ตกแต่งด้วยสีลายไม้นะครับคอนโซลกลาง ก็เป็นดีไซน์แบบเรียกว่า แตกต่างนะครับเรียกว่าแตกต่างมุมนึงก็เป็นกลมๆนะครับมุมนึงก็เป็นเหลี่ยมๆตรงๆไปอะไรประมาณนี้ฮะก็มีความแตกต่างในการออกแบบได้หลายมุมนะครับ เนี่ยฮะตกแต่งลายไม้ถือว่าสวยมากนะครับรถนี่แบบออกแบบ แนวไฮโซได้เลยนะถ้าว่านะฮะ มีหลายๆมุมไฮโซนะครับ แล้วก็ที่เด่นเลยนะครับก็คือแถวแอร์แถวที่2นะฮะแอร์แถวที่2พอรถราคานี้นะครับมีแอร์2แถวนี่โอ้โหก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ ยังกับรถตู้เลยนะ หลายๆรุ่นต้องมีนู่นนะฮะหลักเงินล้านเลยนะครับถึงจะได้เล่นรถแอร์2แถวได้นะครับ ตัวเครื่องก็เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ 1,500 ซีซี ก็เป็นเครื่องที่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประหยัดอยู่นะครับไม่ถึงกับเป็นอีโก้คาร์นะครับไม่ถึงกับเป็นอีโก้คาร์แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นเครื่องใหญ่นะครับเครื่อง 1,500 เนี่ยถ้าเป็นเครื่องเบนซินถือว่ายัง น่าใช้อยู่เพราะว่าน้ำมันมันก็ไม่กินเยอะนะครับแล้วก็อัตราเร่งอัตราอะไรต่างๆก็ถือว่า อยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับจะแซงจะนั่นจะนี่มันทำได้หมดนะครับเครื่องระดับนี้นะครับเครื่อง 1,500 ก็ แลกกลับไปได้หลายคนอ่ะนะฮะก็ประหยัดถือว่าประหยัดมากๆนะครับ แต่ว่าเครื่องมันห้องเครื่องถือว่าใหญ่มากนะฮะห้องเครื่องถือว่าใหญ่มาก ก็มี หลายๆอย่างนะฮะมองเห็นเข้าไปก็มองสามารถจะมองแทบได้ทุกอย่างเลยนะครับพวกเบรก ABS อะไรพวกนี้เรามองเห็นหมดเลยนะครับการจะซ่อมบำรุงผมว่าน่าจะไม่ยุ่งยากนะครับน่าจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ มาดูการขับนะครับการขับก็ตะกี้นี่ผมได้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปกับลูกค้านะฮะไปกับลูกค้าให้เขาลองขับดูแล้วเราก็นั่งดูนะครับ ความรู้สึกในการนั่ง ในแถวที่2นะฮะในแถวที่2ผมรู้สึกว่ามันเด้งๆหน่อยนะครับมันเด้งๆหน่อยอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้นะครับมันเด้งๆเพราะว่ารถเนี่ยช่วงล่างอาจจะออกแบบมาให้รับน้ำหนักเยอะกว่ารถเก๋งธรรมดานะครับเพราะว่ามันเป็น7ที่นั่งใช่ไหม7ที่นั่งเสร็จปั๊บแล้วก็มันควรจะรับน้ำหนักได้มากหน่อยนะครับพอออกแบบให้มันรับน้ำหนักได้มากๆเนี่ยมันก็อาจจะพอเนี่ยไปไม่กี่คนมันก็เด้งๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเงียบนะฮะภายในนี้ก็ถือว่าเงียบขับสบายเพราะว่า คนขับเป็นผู้หญิงนะฮะคนขับเป็นผู้หญิง ก็ไม่ใหญ่นะฮะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับถือว่าพอดีเลยนะครับถือว่าพอดีเลย ถ้าเพื่อนๆสมาชิกนะครับท่านไหนสนใจรถ Suzuki นะครับตอนนี้ก็เปิดจองแล้วนะฮะเปิดจองแล้วเปิดให้ลองขับนะครับวันนี้กันเรสซิ่งก็ไปลองขับที่โชว์รูมสาขาต่างจังหวัดนะครับ แต่ก็ลองขับก็ถือว่าโอเคดีนะฮะถือว่าโอเคดีจริงๆถ้าเกิดว่ามีตังก็อยากเอาเลยนะเพราะราคามันไม่ถึงกับ เกินเอื้อมนะครับถ้าพูดตรงๆก็ไม่ถึงกับเกินเอื้อมมากเพราะว่า รถใหม่ป้ายแดงราคาอยู่ที่ไม่เกิน6อยู่ที่ 600,000 กว่านะ 600,000 กว่าเนี่ย จริงๆมันจะได้ตัวแบบตัวขี้เหร่หน่อยอะนะตัว J อะไรเงี้ยนะตัวต่ำๆหน่อยนะครับแต่นี้ได้เป็นรถ7ที่นั่งเลยนะครับแล้วก็เป็นอเนกประสงค์ค่อนข้างจะมากนะครับถ้าเกิดว่าใครมีครอบครัวนะครับใครมีครอบครัวหลายๆท่านนะครับหรือว่าใช้อเนกประสงค์ในแนวแบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันเก็บเอกสารเก็บอะไรไว้หลังรถได้นะครับรถอย่างนี้นะครับราคาไม่แพงประหยัดน้ำมันนะครับเป็น7ที่นั่งด้วยและเป็นรถป้ายแดงด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกก็ลองไปขับที่โชว์รูมดูนะครับโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ น่าจะมีให้ลองทดลองขับแล้วนะครับสำหรับ Suzuki ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตบอกฝากข่าวของกันณ์เรสซิ่งด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะมีรถรีวิวเป็นรถใหม่เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าทางกันณ์เรสซิ่งก็จะรีวิวแนวสภาพเหมือนรถมือสองนะครับก็จะไม่เอาข้อมูลของรถมาให้เพื่อนๆสมาชิกปวดหัวนะครับก็จะ พามาดูว่าตรงนี้มันสวยตรงนั้นมันไม่สวยเท่านั้นนะครับจะพยายามจะไม่เอาตัวเลขมาเยอะเลขแรงม้าแรงอัดอะไรอย่างนี้พยายามจะไม่เอามานะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นการมานั่งชมรถแล้วกันเนาะดูว่ารุ่นไหนมันสวยมันดูโดนตามันอะไรแล้วก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับช่วงนี้ก็จะมี รถใหม่ป้ายแดงเข้ามารีวิวให้ดูหลายๆคันนะครับแต่ว่าก็จะพูดไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเข้าไหมนะก็จะลองพูดไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่มันจะมีงานมอเตอร์โชว์นะครับในประมาณเดือนมีนาเนี่ยคิดว่าน่าจะออกมาอีกหลายรุ่นนะครับคิดว่าน่าจะออกมาอีกหลายรุ่นก็คงขออนุญาตเขาถ่ายไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ออกไปถ่ายแล้วล่ะนอกจากรถมือสองก็ไปถ่ายรถป้ายแดง <laughs> หลายๆโชว์รูมก็ให้ถ่ายนะครับหลายๆโชว์รูมนี่ไล่ออกมาเลยนะ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะห่วงเอาไว้ทำไมนะรถขอถ่ายหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ